เอานอนอยู่เสียงกอกแกกกอกแกกพี่น้อง โอ้ยพุ่น พุ่น เฮ็ดหยังหมู่เจ้าว่า พุ่น โอ้ยอยู่ดีอยู่บ่หมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าว่า <laughs> เจ้าว่าข่อยสิได้นอนยามใด <laughs> ตกลงตกลงป่วยบ่นี่ ฮะ
ค่ะ
ฮะ
หวยค่ะ
ป่วย โอ้ยเมียเด้ มันป่วยอีหยัง โอ้ยหมดมือละมื้อนี้ โอ้ยสัวเด้อลูกหมู่เจ้าหมู่เจ้าเมืองโลด พุ่น อุ้ยกันของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่รับผิดชอบเด้อ ของเพิ่น ของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่มีเงินมาจ่ายเด้อ น้อย โอ้ย สิมึนโพด ลูกหมู่เจ้าพี่น้องเมืองโลด
พอดีแล้ว
หิวไหมเนี่ยลูก
ลา <coughs> ลาต้มยำกุ้ง
โอเคไม่ต้องกินน้ำเย็นนะ โอ้ นอนอยู่เสียงกอกแกกกอกแกกพี่น้อง โอ้ยพุ่น พุ่น เฮ็ดหยังหมู่เจ้าว่า พุ่น โอ้ยอยู่ดีอยู่บ่หมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าว่า เจ้าว่าข่อยสิได้นอนยามใด ตกลงตกลงป่วยบ่นี่ ฮะ
ค่ะ
ฮะ
หวยค่ะ
ป่วย โอ้ยเมียเด้ มันป่วยอีหยัง โอ้ยหมดมือละมื้อนี้ โอ้ยสัวเด้อลูกหมู่เจ้าหมู่เจ้าเมืองโลด พุ่น อุ้ยกันของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่รับผิดชอบเด้อ ของเพิ่น ของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่มีเงินมาจ่ายเด้อ น้อย โอ้ย สิมึนโพด ลูกหมู่เจ้าพี่น้องเมืองโลด
พอดีแล้ว
หิวไหมเนี่ยลูก
ลา <coughs> ลาต้มยำกุ้ง
โอเคไม่ต้องกินน้ำเย็นนะ โอ้ นอนอยู่เสียงกอกแกกกอกแกกพี่น้อง โอ้ยพุ่น พุ่น เฮ็ดหยังหมู่เจ้าว่า พุ่น โอ้ยอยู่ดีอยู่บ่หมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าว่า เจ้าว่าข่อยสิได้นอนยามใด ตกลงตกลงป่วยบ่นี่ ฮะ
ค่ะ
ฮะ
สวยค่ะ
ป่วย โอ้ยเมียเด้ มันป่วยอีหยัง โอ้ยหมดมือละมื้อนี้ โอ้ยสู้เอาเด้อลูกมุเจ้ามุเจ้าเมืองโลด พุ่น อุ้ยกันของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่รับผิดชอบเด้อ ของเพิ่น ของเพิ่นห่างป้าจ๋าบ่มีเงินมาจ่ายเด้อ น้อย โอ้ย อาสิมึนโพด ลูกมุเจ้าพี่น้องเมืองรถ
พอดีแล้ว
หิวไหมเนี่ยลูก
ลา